ทั้งหมดยกมือขึ้นโอเค น้องม.1/9ทั้งหมดยกมือขึ้นค่ะ โอเคค่ะ
ขณะนี้เราก็กำลังจัดสถานที่อยู่นะครับผม นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นครับ นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นเลยนะครับ นักเรียนทั้งหมดขยับมาทางด้านซ้ายอีก2ก้าวครับ เพราะว่าเพื่อนๆเราที่อยู่ทางด้านขวาก็จะตากแดดนะครับ
เด็กๆลูก แป๊บนึงนะครับหายใจลึกๆเรามีเวลาในการจัดแถววันนี้เป็นวันแรก back to school ดังนั้นเดี๋ยวนี้เราจัดแถวร่วมกันอย่างมีสติ นะครับม.1 ม.1ทั้งหมดซ้ายหัน โอเคจัดแถวข้างๆให้มันตรงกันลูกม.1ทั้งหมดจัดแถว อาจจะไม่ต้องห่างมากนะลูกม.1ซ้ายหันม.1ซ้ายหัน ฝั่งทางด้านโน้นรบกวนแม่ครูอันโกะจัดให้หน่อยนะครับอาจจะได้ตากแดดนิดนึงลูกไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นวันแรกรับวิตามินดีม.1ซ้ายหันม.1เยี่ยมมากม.1ตัวไม่ตัวเองลูก เก่งมากครับเป็นเฟรชชี่ ในโรงเรียนดังนั้นวันนี้ให้ความร่วมมือดีมากม.1นั่งลงก่อนนะครับม.1ทั้งหมดนั่ง เยี่ยมมาก ต่อไปม.2 3 4 5 6ทั้งหมดจัดแถว โอ้ย เข้มแข็งมาก มีการเท่2 3 4 5 6ทั้งหมดซ้ายหัน2 3 4 5 6ทั้งหมดจัดแถว เอาพอดีพองามนะลูกอาจจะไม่เป๊ะเหมือนจัดแถวลูกเสือ เอาพอดีพองามครับ ดีมาก2 3 4 5 6ทั้งหมด